บักงูเหลียมลงจอดถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับทริปเขาค้อ3วัน2คืนนะครับ เรามาดูค่าน้ำมันว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับสำหรับ zx10r นะครับ ตัวเลขเรือนไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 26,993 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งก่อนไปตัวเลขเรือนไมล์อยู่ที่ 25,487 กิโลเมตรนะครับ ก็วิ่งทั้งหมด 1,146 กิโลเมตรนะครับ หมดค่าน้ำมันกับ zx10r ทริป3วัน 2 คืนที่เขาค้อและภูทับเบิกนะครับ หมดไป 2,290 บาทนะครับสำหรับทริปนี้ ถือว่าเป็นค่าน้ำมันที่ ประหยัดนะครับ ประหยัดเลยตกประมาณกิโลละ 2 บาทนะครับ ถือว่าประหยัด ถือว่าประหยัดเลยสำหรับตัวพันนะครับ ขับกันแบบไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตัวพัน บิดสุดๆแบบไม่มี แบบไม่ประหยัดนะครับ แบบไม่ยำกันเลยเหมือน เป็นลูกเจ้าของบ่อน้ำมันนะฮะขี่กันแบบสุดๆนะครับ บอกเลยสำหรับค่าน้ำมันนี้สำหรับใครที่จะไปปีนี้นะครับ ก็ดูไว้นะครับ ตัวพันก็หมดประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ